สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟใจดีค่ะฤดูกาลภายใต้เอลนีโญผิดเพี้ยนไปหมดเลยค่ะยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวสักทีรวมถึงยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ช่วงนี้บ้านเรายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะไล่ไปตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ยกเว้นภาคเหนือภาคอีสานค่ะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงฝนก็ลดลงด้วยนะคะเริ่มต้นของการเข้าสู่ฤดูหนาวคือ2พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่แรกๆเลยขณะเดียวกันค่ะพื้นที่ของกรุงเทพค่ะขยับมาดูกันสักหน่อยกรุงเทพเองค่ะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีฝนมาตามนัดเลยค่ะช่วงบ่ายๆค่ำๆอย่างเช่นเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักค่ะปริมาณฝนสูงที่สุดอยู่ที่หนองแขมนะคะ63มิลลิเมตรรองลงมาที่ทุ่งครุค่ะ45มิลลิเมตรกรุงเทพยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่11พฤศจิกายนค่ะ มาดูปัจจัยของสภาพอากาศในบ้านเรากันสักหน่อยค่ะช่วงนี้ลมหนาวอ่อนกำลังลงแต่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกซึ่งมีกำลังแรงมากกว่าลมตะวันออกพัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างกรุงเทพภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะจึงทำให้พื้นที่เหล่านี้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้หลังจากนี้ 12-15 พฤศจิกายนค่ะจะมีลมหนาวกำลังปานกลางแผ่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนค่ะระยะแรกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นอากาศจะเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะพื้นที่ของภาคอีสานนะคะอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสภาคเหนืออากาศเย็นลงเหมือนกันค่ะหลังจากนั้นจะมีลมหนาวอีกระลอกแผ่เข้ามาปกคลุมเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงกลางสัปดาห์หน้าแล้วนะคะสำหรับ Big Five เตือนภัยในวันนี้ค่ะเตือนพื้นที่ถึง33จังหวัดด้วยกันไล่ไปตั้งแต่ภาคกลางกรุงเทพภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองกันอยู่นะคะเดินทางเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยรวมถึงเกษตรกรที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีตากข้าวเอาไว้ต้องระวังผลผลิตได้รับความเสียหายจากความเปียกชื้นของฝนส่วนการจัดงานในพื้นที่กลางแจ้งค่ะอาจมีอุปสรรคจากฝนกันบ้างส่วนคุณภาพอากาศทั่วประเทศค่ะตอนนี้ส่วนใหญ่นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ยกเว้นที่ปากน้ำสมุทรปราการค่ะที่นั่นคุณภาพอากาศยังคงเป็นสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพขณะที่ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษค่ะมีการแจ้งเตือนว่าตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนฝุ่น PM 2.5 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งใช้รถเท่าที่จำเป็นตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านและให้สวมหน้ากากอนามัยในการป้องกันฝุ่นกันด้วยนะคะ มากันที่สภาพอากาศรายภาคกันสักหน่อยค่ะช่วงนี้ประเทศไทยตอนบนเริ่มได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆกันแล้วถือว่าเป็นสัญญาณของการเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวกันด้วยโดยในภาคเหนือค่ะฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยแทบจะไม่มีฝนเลยค่ะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่มีหมอกในตอนเช้าในช่วงเช้าๆค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศานะคะส่วนในพื้นที่ของภาคอีสานค่ะมีหมอกในตอนเช้าแทบไม่มีฝนเหมือนกันค่ะมีฝน10%ของพื้นที่ตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาที่ภาคกลางค่ะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะมีฝน40%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งนะคะภาคตะวันออกค่ะมีฝน60%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งแถวระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝน70%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งไล่ไปตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงนราธิวาสเลยคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะมีฝน60%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะกระบี่ตรังแล้วก็สตูลคลื่นสูงประมาณ1เมตรด้วยส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะช่วงนี้ยังคงต้องรับมือกับฝนตกหนักค่ะมีฝนเยอะเลยทีเดียวมีฝน70%ของพื้นที่ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและจะไปมีฝนลดลงอีกครั้งก็คือประมาณต้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ คุณผู้ชมคะกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะยังคงมีการแจ้งเตือนว่าในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะดังนั้นเกษตรกรที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาค่ะเก็บเกี่ยวข้าวตากข้าวเอาไว้อาจได้รับความเสียหายจากความเปียกชื้นของฝนได้นะคะดังนั้นกรมการข้าวค่ะแนะนำวิธีการตากข้าวอย่างมีคุณภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะอย่างแรกเลยควรทำความสะอาดลานตากข้าวก่อนแล้วก็หาวัสดุค่ะมาปลูเอาไว้อย่างเช่นพวกผ้าใบเสื่อก็ได้ค่ะแต่อย่าตากข้าวไว้กับพื้นซีเมนต์โดยตรงค่ะเพราะว่าจะทำให้เมล็ดข้าวนั้นมีความร้อนสูงได้นอกจากนี้ค่ะจะต้องมีการเกลี่ยข้าวความหนาของข้าวนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะควรจะเกลี่ยข้าวให้มีความหนาประมาณ 5-10 เซนติเมตรค่ะหนาเกินไปอาจจะทำให้ข้าวนั้นมีความชื้นได้แต่ถ้าบางเกินไปอาจจะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นมีความร้อนได้เวลานำไปปลูกนั้นก็จะไม่งอกนะคะแล้วก็กลับข้าวมีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะควรกลับข้าวทุกๆ2ชั่วโมงหรือว่าวันละ4ครั้งด้วยกันเพื่อเป็นการลดความชื้นในเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนอกจากนี้ค่ะในช่วงเวลากลางคืนก็มีความสำคัญเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าในช่วงเวลากลางคืนอาจจะมีน้ำฝนน้ำค้างเกิดขึ้นได้ควรหาคนค่ะมาคอยนั่งดูเวลาที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจะได้เก็บข้าวได้ทันหรือไม่เช่นนั้นค่ะควรหาวัสดุมาคลุมกองข้าวเอาไว้เพื่อเป็นการลดความเปลี่ยนชื้นค่ะเวลาที่ข้าวนั้นมีความชื้นสูงจะขายได้ราคาไม่ดีด้วยและสุดท้ายมีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมอย่าตากข้าวในพื้นที่หรือว่าถนนสาธารณะโดยเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้อีกด้วยนะคะ มากันที่สภาพอากาศรายทวีปกันสักหน่อยค่ะช่วงนี้ทั้งนิวเดลีโดฮามะนิลารับมือกับอากาศอบอ้าวขณะที่ปักกิ่งค่ะรับมือกับอากาศหนาวจัดค่ะอุณหภูมิสูงองศาถึงจุดเยือกแข็งด้วยขณะที่โตเกียวต้องรับมือกับฝนค่ะส่วนที่ยุโรปค่ะทางมอสโกลอนดอนปารีสแล้วก็โรมมีทั้งฝนแล้วก็อากาศหนาวที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะช่วงนี้แวนคูเวอร์เม็กซิโกซิตี้ริโอเดจาเนโรมีฝนค่ะอย่างเช่นแวนคูเวอร์นั้นมีอากาศหนาวด้วยนะคะ ส่วนที่ทวีปออสเตรเลียค่ะทั้งซิดนีย์ออกแลนด์เวลลิงตันต้องรับมือกับฝนกันด้วยส่วนพื้นที่อื่นๆถือว่าอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสีสันในต่างประเทศวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ตอนนี้เขาเริ่มจะมีอากาศเย็นสบายกันแล้วนะคะแถมการท่องเที่ยวยังคึกคักอีกด้วยค่ะเพราะว่าที่นั่นเขาขายความเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์มีวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะทัศนียภาพของแม่น้ำทาริมรวมถึงป่าต้นหูหยางมีการขี่อูฐการเดินทางระยะไกลในเส้นทางทะเลทรายก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากถ้าภาพรวม3ไตรมาสของปีนี้ค่ะจะพบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวยังซินเจียงอุยกูร์ถึงกว่า210 ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะและสำหรับวันนี้นภพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ